ดิฉันชื่อวรยาสุวรรณภิรมย์นะคะ ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทแทนทองอาร์ต บริษัทเราผลิตสินค้าและจำหน่ายส่งออกภายใต้แบรนด์เจมส์อาร์ตค่ะ สินค้าของเรานะคะเรียกว่ารูปภาพประดับพลอยนะคะภายใต้เจมส์อาร์ตนะคะซึ่งคือสินค้าที่เป็นรูปภาพศิลปะนะคะทำจากพลอยแท้ธรรมชาติด้วยช่างฝีมือชั้นสูง ซึ่งประสบการณ์ของเราในบริษัทเราเนี่ยทำมาแล้วเกือบ สามสิบ ปีแล้วค่ะ ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีแล้วนะคะ ตัวที่เป็น signature หรือเป็นตัวที่เป็นพระเอกขายดีนะคะ อย่างตัวงานจี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น งานชิ้นนี้นะคะงานชิ้นนี้เนี่ยก็คือเราได้แรงบันดาลใจมาจากภาพของแวนโกะนะคะ ซึ่งเป็นภาพที่ชื่อว่า Starry Night นะคะ สีที่เห็นทุกสีที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นสีที่เกิดจากพลอยแท้ธรรมชาติทั้งหมด เรียงเอาทีละเม็ดติดด้วยกาวด้วยมือนะคะ คือที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจเราเนี่ยนะคะ ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยเราส่งออกซะเป็นส่วนใหญ่เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละค่ะ ในประเทศเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ทำตลาดเลย แม้ว่าเราจะมีแบรนด์ของเราเองนะคะ แต่ว่าเราก็จะเน้นลูกค้าต่างชาติซะเป็นหลัก แต่ว่าพอช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็คือที่จริงแล้วเนี่ยเราค่อนข้างที่จะเล็งเห็นแล้วว่าออนไลน์เราต้องเริ่มทำ ถ้าเราไม่เริ่มทำเนี่ยก็คือเราก็ ก็มีโอกาสที่จะหายไปจากตลาดได้ในอนาคตอันใกล้นะคะ ก็พอดีจังหวะว่ามีโควิด ก็ยิ่งเป็นตัวเร่งเป็นตัวกระตุ้นให้เราเนี่ยเข้ามาทำการตลาดออนไลน์มากขึ้น คือโครงการ SME Grow Up เนี่ยนะคะ เป็นโครงการที่ให้ความรู้ในเชิงลึกนะคะ เกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยช่องทางบางช่องทางที่มันสามารถที่จะทำได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ อย่างเช่น Facebook เนี่ยนะคะ แล้วโครงการที่เราเข้า SME Grow Up เนี่ยให้ความรู้เราตั้งแต่การวางแผนการตลาดนะคะ คือการ การวางแผนการตลาดออนไลน์ทำให้เราเข้าใจถึงเรื่องของ Target กับกลุ่มเป้าหมายขั้นตอนต่างๆ ที่เขาเรียกว่า Customer Journey ต้องขออนุญาตนำคำสอนของอาจารย์มาใช้นะคะ ทำให้เราเนี่ยมีความเข้าใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็อะไรที่เคยทราบมาบ้างก็จะได้ทบทวนแล้วก็ตอกย้ำนะคะ แล้วก็เข้าใจในแต่ละขั้นตอน หลังจากที่เข้าโครงการนี้เนี่ยนะคะมันทำให้เราเนี่ย มั่นใจในแนวนโยบายที่เราที่เราตั้งใจทำนะคะแล้วก็จากการที่เราเข้าร่วมโครงการ SMEs GROW UP นะคะแล้วก็การที่เราทำการบ้านอย่างต่อเนื่องตามขั้นตอนที่อาจารย์แนะนำให้เราได้ทำเนี่ยนะคะก็ผลที่ได้รับเนี่ยคือเนื่องจากว่าเราเป็นแบรนด์ใหม่เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราหลักๆแล้วคือการสร้างแบรนด์ awareness นะคะถ้าถามว่าเมื่อเทียบกับตอนช่วงโควิดเนี่ยจากแทบจะเป็นศูนย์คือคนไม่มีใครรู้จักและเราก็ไม่เคยทำเลยเนี่ยนะคะมาเป็นตอนนี้เนี่ยนะคะจากผลการที่เราทำตามที่อาจารย์ให้คำแนะนำปรึกษาก็ทำให้เราเนี่ยสร้างการรับรู้นะคะของกลุ่มเป้าหมายเนี่ยได้มากจนแทบจะเรียกว่าถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ก็ก็หลายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเพราะว่าคน follow หน้า Facebook เราก็เกือบพันรายแล้วนะคะจากที่แทบจะไม่มีเลยนะคะ การที่กสอเนี่ยจัดโครงการให้เราโดยที่เราเองไม่มีค่าใช้จ่ายหรือเรียกว่าแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเนี่ยนะคะต้องถือว่าเป็นคุณูปการอย่างยิ่งสำหรับ เอส เอ็ม อี ตัวเล็กๆอย่างเรานะคะเราเองจะไป ลงคอร์สเรียนที่ไหนหรือว่าจะส่ง ทีมของเราไปเรียนเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะสูงนะคะแล้วก็ไหนจะเรื่องเวลาอีกอะไรอีกแต่ว่าพอเราเข้าร่วมกับโครงการของกสอมันทำให้เราเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วได้ความรู้แล้วก็ที่สำคัญคือนำไปใช้ได้จริงเห็นผลจริงนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยากจะสนับสนุนให้ เอส เอ็ม อี หลายๆท่านหรือทุกๆท่านเนี่ยนะคะลองเข้ามาศึกษาแล้วก็มาเรียนรู้กับทางกสอดูนะคะเป็นประโยชน์มากๆจริงๆเลยค่ะต้องขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วย